มะนาวให้กำลังใจกวิน มะนาวศรศิลป์ให้กำลังใจตองกวินอดีตคนรักสูญเสียพ่อขณะรับใช้ชาติ แต่ละตัวอักษรที่เขียนสุดห่วงใยมีแต่ความรู้สึกดีๆให้กัน เรียกว่าแม้ว่าจะเลิกลากันไปแล้ว แต่ก็ยังคงมีความห่วงใยให้กันเสมอสำหรับนักแสดงสาวอย่างมะนาวศรศิลป์อดีตคนรักของตองกวิน ผู้รักษาประตูทีมชาติไทย ที่ล่าสุดหลังรู้ว่าเจ้าตองสูญเสียคุณพ่อประมวลด้วยโรคมะเร็ง ขณะเจ้าตองรับใช้ชาติในศึกฟุตบอลซูซูกิคัพ 2020 อยู่ที่ต่างแดน ทางมะนาวเองก็ได้โพสต์ข้อความไว้อาลัย พร้อมให้กำลังใจอดีตคนรัก ระบุว่ามะนาวขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะคะ กับพี่ตองกวินและครอบครัว ธรรมสัจจานันท์ที่ได้สูญเสียคุณพ่อ หนูขอเป็นกำลังใจให้พี่ตองเข้มแข็ง ก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้นะคะ จงคว้าชัยเพื่อคุณพ่อนะคะ มะนาวศรศิลป์มณีวรรณทั้งนี้เมื่อค่ำของวันที่ 29 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันที่เจ้าตองสูญเสียคุณพ่อเหล่าช้างศึกก็สามารถยิงประตูชัยหลังปะทะแข้งเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียได้สำเร็จ ด้านครอบครัวจะรอให้เจ้าตองเสร็จสิ้นภารกิจรับใช้ชาติในศึกฟุตบอลซูซูกิคัพ 2020 หลังวันที่ 3 มกราคม จึงจะมีการประกอบพิธีของคุณพ่อต่อไป